เอาทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พบพ่อกับช่องบาซีคือเก่าเช่นเคยอ่ามามื้อนี้ก็คือมาบ้านอ่าหมู่บ้านนากระเซาะพี่น้องเอ้ยก็มีครัวเนาะครัวรถมอไซค์ข้ามหรือว่าครัวอู่อ๋อเป็นตาญาติ <laughs> อืมโอ้น้ำได้พี่น้องเอ้ยอู้หูว่ามีรถไถแล่นอยู่วะอืมยอดพี่น้องเอ้ยลุงใหญ่เพิ่นจับภาพเอาเนาะ <laughs> เอ๊ะถ้าเบิ่งรถไถมาลุงใหญ่ขวาอูพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้วิทย์มาเนาะ
ถือว่า รถไถแก่เสามาจากน้ำหนักเท่าไหร่เนาะกล้ามา
โอ้ยะ
<laughs> เออ
แค่สายสลิงมันเมียนสิเนาะ
แม่น
น้ำหนักได้เด้อเนาะ
อืมไปเดินทางต่อ ก็คือว่าเป็นทางเที่ยวรถไถมอไซค์ข้ามไปฝั่งนั่นฝั่งนี้เนาะขัวไปก็พอดีลมรถไถเนาะพอดีครับรถเอ่อไถนาพอดีเลยพี่น้องเลยเอ่ออ่ะเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบมุกขอบใจเนาะตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้องเดินทางไปหาน้องน้ำฝนหาน้องน้ำฝนอยู่หมู่บ้านเอ่อนากระเสาะเนาะอ๋อลวดใหญ่ให้ลุงใหญ่โอ้ตะสุดยอดลวดมันเล็กมันเล็กตันแล้วนี่เนาะอืมไปเดินทางลุงใหญ่อ่ะมาฮอดมาถึงเนาะเดินทางมากับพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนของอ่าน้องน้ำพลเพิ่นอ่าสาวมีห้างน้อยเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิเข้าไปโอลมทักทายสบายดีน้ำเพิ่น
บายดี
โตแล้วคุยกันทุกมื้อบ่
โดย โดย
เพิ่นขายเครื่องเกี่ยวกับหยัง
เป็นร้านอาหาร
อ๋อเป็นร้านอาหารเพิ่นเป็นเจ้าของร้าน
อืม
โดย
อืม
อาหารตามสั่ง กลางวันน่ะตามสั่ง กลางคืนแบบร้านเหล้าร้านเบียร์นี่แหละ
โอ้
เพิ่นว่า
โดยๆบัดนี้แหละถ้าว่าอ่าเพิ่นก็ได้เว้าอยู่บ่แบบว่าแต่เวลาว่างแล้วสิมาเอาน้องว่าไปกวดอยู่พุ่น
เว้า เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เว้ากับยาย
อืม
คุยกับยายเอง
โอ้ได้ยายว่าแนวใด
แต่ ยายเลยคุยเรื่องเล่นไปนี่แหละแต่เรื่องนั้นเพิ่นยังบ่ได้คุย เพิ่นยังบ่ได้เว้า
ย้าน
อ๋อเรื่อง
แบบว่าอยากเอาน้องไปกวดอยู่พู้นฝั่งนั้นหั้นนะ
อีกมุกแน่เนาะ
โอ้
อืมคือว่าเนาะ
โดย
พ่อแม่ก็ได้คุยนำแล้ว
โดย
แต่คุยแต่กับยายเมื่อคืน
คุย
เออกับยาย
นี้
กับยาย
เพิ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องที่เอาว่าสิเอาน้องไปกวดอยู่พุ่นยายเพิ่นตกลงบ่
อ่า
เรื่องนี้เพิ่นยังบ่ได้เว้า ทางผู้นั้นก็ได้
อืม
เออ มีแต่เพิ่นแบบว่าส่งเงินมาให้เพื่อเราไปกวดไปหยังนี่บ่
โดย
อ่า
มาให้น้องเพื่อไปรักษา
อืมไปกวดเบื้องต้นก่อน
อืม
แม่น
ไปกวดไปเอายามาเติมมากินเนาะ
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นน่ะสิมาอยู่เนาะ
โดย
ภายในเดือนนี้บ่
เพิ่นว่าลูกน้องกลับบ้านอะเพิ่นว่าสิปิดร้านแล้วสิมา
โอ้แบบว่าลูกน้อง
เอาลูกน้องมาสงกรานต์
พักสงกรานต์
เออ
ว่าซั่นซะเนาะ
มันยังบ่โดนเด้นี่น่ะ
แม่น
ปีใหม่สงกรานต์ยังอีก4-5มื้อ
แม่น
แม่น
อะฮะแฮ่งไวบัดนี้
เอ้าก็แม่น
เอ้ามื้อนี้วันที่ห้าเนาะ
เออ
โอ
แม่นแล้ว
สิหาเด้
้โดยๆๆ
อืมยังประมาณอีก4-5 มื้อ
อืม อืม สิหามื้อนี่แหละก็
อีกบ่โดนเพิ่นอาจสิมาเนาะ
ปิดลิ้น
โดย
โดยมาเห็นตัวจริงเลยบัดนี้
โดย
อืม
อืมแต่เห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะ
เพิ่นสิมาลิ้นสงกรานต์ร่วมนะเนาะ
โดย
เพิ่นสิมาลิ้นสงกรานต์นำ
อืม
โดย
เป็นจั่งใดรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ่เพิ่นสิมาหา
ก็สิตื่นเต้น
อืม
เพิ่นก็อยากมาไวแหน่เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นก็อยากมาเห็นน้องคือกัน
โดย
แบบว่าเป็นห่วงเป็นหยังเนาะ
โดย
อืมโทรคุเช้าคุแลงบ่
โดย
ป๊าดโธ่
โทรไปเฮ็ดหน้ากันบ่
โดย คุยเห็นหน้าโลด
อ๋อ
อืมหวานแหววอยู่เด้ เนาะแต่ว่า
น้องอันเคยคิดอยู่บ่ว่าสมมุติว่าเพิ่นมาปึ๊บแล้วเพิ่นสิรับกับสภาพครอบครัวเราได้บ่เพิ่นได้บอกเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นว่ารับได้บ่เป็นหยังเพิ่นว่าบ่มีปัญหาหยังเลยเพิ่น
บอกว่า
อืม
ว่า
รับได้น่ะคือว่ารับน้องได้บ่หรือว่ารับครอบครัวพ่อแม่เอื้อยน้องซี้
โดย
รับได้เบิดเพิ่นว่า
เออรับได้เบิด
โดย
อืม
หากเว้าง่ายๆคือว่าเพิ่นว่าสมมุติว่าได้เอากับน้องนี่คือสิบ่ได้อยู่บ้านเราดอกเนาะ
โดย
เอ
อ๋อแปลว่า
อ
อืม
คู่นี้นี่มั่นคงแน่นี่
แม่นก็คือว่าเพิ่นรับ
ยังใหญ่
แม่นๆ
ได้ก็เพิ่นสิเอาน้องนี่ไปดูแลอยู่พู้น
โดย
เออเอาน้องไปเบิ่งไปแยงอยู่พู้นแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่นี่เพิ่นก็สิเบิ่งแยงคือกัน
ลูก
โดย
เออก็คือว่ารับได้เบิด
อืมแต่ว่าทางน้องก็สิไปนำเพิ่น
โดยว่า
ทางน้องก็พร้อมอยู่เนาะ
อืมพร้อม
โดย เพิ่นว่าสิเอาไปรักษาทางนั้นนั่น
ครับ
โอ
น่ะ
อื้
ถ้าบ่ไปก็จักสิอยู่ได้ใดเนาะ
มเพิ่นเอาไปรักษา แบบว่าเอาไป
ไปเบิ่งไปแยงหั้นแหละ
ไปเบิ่งไปแยงไปรักษาดูแลพยาธิแหน่เวลาอันนั้นก็น้องอยากมาเยี่ยมยามบ้านก็มาเนาะ
อืม
โดย
อันว่าลูกนี่ซะ
ให้เลี้ยงเพิ่นว่าค่าเลี้ยงก็เพิ่นว่าสิฝากมา
อ๋อค่าเรียกเพิ่นก็สิส่ง
อืม
อื
แบบ
ม
ลูกนี่ถ้าว่าทางนี้บ่อยากให้เอาไปก็เพิ่นสิส่งค่า
โดย
นมมาให้
โดยเพิ่นว่าสิฝากมาให้
โดย
โอ้ยให้เป็นจริงเนี่ยกว่าเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
โดย
ให้บุญน้องฮอดเนี่ยกว่าแบบว่าเอาไปหนึ่งมาแล้วก็เพิ่นสิเอาไปแบบฮักเป็นลูกเป็นเมียว่าซั่นนะเนาะแล้วก็เป็นไปรักษาน้องนำ
แม่นๆ แม่น
โดย
แล้วก็มีเวียกเฮ็ดงานทำให้น้องอีกเนาะแล้ว
โดย
โดย
ก็ส่งยืนทางครอบครัวพ่อแม่ทางนี้อีกเนาะ
โดย
เอ่อให้เป็นบุญให้บุญน้องถึงแล้วก็
แม่น
เนาะขอให้น้องสมหวังกับความรักครั้งนี้เนาะเพราะว่าทาง
โดย
โดย
น้องนี่ก็สิได้ดีขึ้น แล้วก็สิได้หายจากพยาธิอันที่น้องเป็นนี่สิ
แม่น
แม่น
มีเงินรักษา
โดย
คืออยู่บ้านเรานี่มันก็บ่มีเนาะ
บ่มีแหล้วมี
แม่น
อืม
แต่
คือน้องนี่ก็บ่มีเงินไปรักษาแต่ว่าเพิ่นฝากมานี่ก็
เพิ่นหั้นก็ เออบ่มีเงิน จักอันใดอันยาว่าซั่นซะ
อ่า บ่จักสิใช้นำครอบครัวแหน่เนาะบ่จักสิเอาไปรักษา
โดย
เออ
ตัวเองแหน่มันก็
มันก็ยาก
แม่น
บ่เพียงพอว่าซั่นซะ
แม่นถ้าว่าเพิ่นมาคือถ้าเพิ่นมาแบบเพิ่นเว้านั่นก็
อืมนะ
อืม
สาธุเนาะ
โดย
เป็นบุญของเรา
แบบถ้าเพิ่นมานี่เพิ่นก็สิขอปุ๊บเลยบ่หรือว่าจั่งใด
ซั่นซะ
บ่ เพิ่นก็ยังบ่พร้อมแบบว่าน้องอั่น ข้อยว่าสิหาเงินก่อนว่า เพิ่นว่าหาเงินก่อนจั่งว่ากันใหม่เพิ่นว่า
โอ
ทางเพิ่นก็บ่พร้อม
้
ทางน้องก็ยังบ่พร้อม
โอ
โดย
้
สู่คนสู่บ่พร้อมแต่ว่าทางที่ทางที่ว่าเพิ่นสิมานี่เพิ่นสิเอาน้องไปรักษา
เอาไป
โดย
โอ
รักษาก่อน้ อื
โดยๆๆ
ม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเอาไปเป็นลูกเป็นเมียเนาะ
แต่ว่า
เออเอาเอาน้องไปรักษาก่อนแล้วไปอยู่นำเพิ่นแบบเป็นคนงานแม่นหยังนี่บ่
โดย โดย เพิ่นว่าสิเอาเฮ็ดไปเฮ็ดงานนำ
โอ้แบบเฮ็ดร้านแบบนำเพิ่นไปเฮ็ดงานนำของเพิ่นเออ
โดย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 
โอ
ว่าซั่นซะนะ
้
แม่น
ขอโทษนำเด้อพี่น้อง
โดย
ถ้าว่าเราเว้าผิดพลาดประการใดก็เนาะ
แม่น
ก็คือว่าทางเดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นกำลังคบกันอยู่
แม่นกำลังคบ
หากแต่ว่าทางนั้นก็ยังบ่พร้อมที่ว่าจะเว้าเรื่องตกแต่งร้องขอ
ตกแต่ง
แม่น
เนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่ามาเอาน้องนี่เบื้องต้นนี่ก็คือว่าเอาน้องไปรักษาก่อน
ไปรักษา
โดย
โดย
โอ
แบบนี้นะเพิ่นแบบว่าเพิ่นมักรักอยู่แต่ว่าต้องรอให้พยาธิน้องนี่หายขาดก่อน
้ อืมจักเว้ากัน
โอ
อืม
เรื่องนั้น้
เรื่องนั่นน่ะว่ากันทีหลัง
โดย
โอ
โดย
แม่น
อันนี้น่ะต้อง
แม่น
้
โอ
เว้าเรื่องพยาธิก่อนเพิ่นว่า
้
โดยแนวใดแนวใดก็ให้น้องแข็งแรงก่อน
แม่นให้
เนาะ
เบิ่งกันไปก่อน
น้องแข็งแรงร่างกายฟื้นฟูก่อนว่า
อืม
อื
ซั่นซะเนาะ
ม
จั่งสิได้อ่า
จั่งเว้ากันอีกเทื่อหนึ่ง
เว้าเรื่องที่ว่าการสู่ขอแบบตามฮีตคองประเพณีเนาะ
อืม
โดย
ก็ดีอกดีใจนำถ้าว่าเพิ่นมากันเนาะเพราะว่าทางบ้านเราก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะจับหน้าบิดหลังอยู่สิรักอันใดสิหาเงินใส่ไปกวด
แม่น
ไปกินยากันเนาะ
แม่น โอ้บ่จักสิซื้อนมให้ลูกแหน่
วันนี้ชื่อหั้นชื่อนี่เออหลายสิ่งหลายอย่าง
เลี้ยงลูกอีกเนาะ หลายสิ่ง
ถ้าว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยแบบนั้นก็สาธุเนาะ
แม่น
โดย
เออก็ยินดีกับน้องเพิ่น
ก็เป็นบุญของเราเนาะ
โดย
อืม
โดย
ก็คือว่าตอนนี้แหละเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ ให้น้องไปต่อยาซั้นเนาะ
แม่น
อืม
แบบความรักก็แม่นความ
อืม สงสารก็แม่น
ห่วงใยก็แม่นความสงสาร อยู่นำกันเบิดเนาะว่าง่ายๆ
อื ม
โดย
โดย
ถ้าว่า คือถ้าว่าเพิ่นเว้าหั้นแหละถ้าว่าสิเอาปุ๊บเรื่องก็เป็นห่วงทางพยาธิ
อืมเบื้องต้นก็ต้องรักษาก่อน
โดย
รักษาก่อน
ต้องแข็งแรง
ให้ ให้ดีก่อนว่าซั่นซะเนาะ
โดยเพิ่นว่าให้ดีก่อน
เออ จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้คือว่าน้องสิไปเลยบ่นี่ไป
คือว่า
ไปกวดเลย
แม่นน้องว่าสิไปเลย
ไปกวดบ่หรือว่าไปเอายา
ไปกวดแล้วไปต่อยาเลย ยาเบิดประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละ
อืม
เออ
อ๋อ
เป็นจั่งใดอาการซะ
ก็ดีขึ้นแหน่
ตอนกินยา
ตอนกินยาน่ะดีอยู่
โดย
บัดนี้พอเบิดยาแล้วก็เริ่มเจ็บอีกบ่
โดย ออกร้อนออก
อ๋อ
อ๋อ
ออกร้อนออกรน
โดย
ไปแต่เก่าน่ะได้ซักไปไปเพิ่นบ่ได้ซักเงินบ่หลาย
แต่เจ้า
เออ
เงินพันหนึ่งแต่เก่าน่ะซักทั้งซักทั้งกินน่ะก็ใคร
อืม คัน เออคันซักล่ะเบิดหลายกว่าหั้นบ่
อืม
เบิดหลายกว่าหั้น
ต้องเอาขวดนำเด้
อืม
เออ ทั้งกวดทั้งซัก แล้วก็เพิ่นวางยาให้
เออ
เออ บัดไปนี่เงินเราบ่
เออ
พันหนึ่งก็ทั้งขวดเพิ่นก็เอาแต่
พอก็
ก็อันนี้ก็เราก็เอาอิงตามเงิน
ยาเม็ด
เออ
เราพอเนาะ
โดย
โดยๆ
อีกตามเงินเรา
พอส่ำใดก็เอาส่ำนั้นยาเพิ่นให้มาจักมื้อ
เพิ่นให้ประมาณหลายมื้อ
ฮอดบ่10 มื้อ
ห้ามื้อบ่คือสามมื้อ
บางมื้อก็ห้าหก
เออ
เพิ่นให้ก็
โดยๆๆ
อืม
บัดนี้เงินประมาณเท่าใดที่ว่าเพิ่นวางยาให้แต่ละเทื่อน่ะ
เฮาก็
เทื่อ เที่ยว
เฮาก็ไปจนไปรุ่นแล้วตะกี้นั่นเศร้าแล้วแล้วก็กินบ่คลำกินเหล้ากินเบียร์บ่บ่ให้กินบ่ให้กิน
บ่ โอ
โอ้คลำเอาแหล้วเนาะ
้ เจ้าต้องคลำเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เพราะว่า
แต่ว่าเป็นเวียกเป็นงานไปนะเนาะ ไปนำหมู่นำพวกก็กิน
ไปน้ำมันน้ำพวกก็บ่กินเฮาบ่ให้กินมันก็เพราะแนวเฮาบ่ได้ไปน้ำมันเนาะ
เราก็ต้องแบบว่า
อ๋อ
เฮาบอกให้คลำของ
อดเอาบัดนี้น่ะ
แม่น ตัวนี้
สำคัญ
ต้องคลำไว้ก่อน
มันต้องคลำเหล้าเบียร์แล้วตัวนี้เนาะ
เหล้าเบียร์แนวแนวอยู่แนวกินยังว่าบ่สำคัญปานใด
หนึ่งมาก็เผ็ดเนาะก็อยากนั่นแหน่
เออเผ็ดกับเค็ม
เออ เผ็ดกับเค็ม
มาซะให้ไปกินไป
อืม
กับเครื่องดอง
อืม
อือฮึ
กินกระปุ่นกับปลา
เปียกินให้หลานแหน่น้อยหนึ่ง
แม่น ของดอง
เอาน้องสาวบ่ได้
อย่าให้หลานกินได้น้ำเย็นน่ะ
เป็นหวัดอยู่นั่นน่ะ
เป็นหวัดเป็นไอบ่พ่อไปเอาน้ำอุผูมาให้มันกิน
เป็นหวัดอยู่เด้อน้ำมูกย้อยอยู่
เอาน้องสาวไป
ลูกย่อยอยู่นะก็ได้บ้านก็ซื้อยามาให้
อา
คืนมาที่ตรงนั้น
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ลูกก็
ไปซัก
ลูกก็บ่สบายแน่แม่ก็บ่สำบายจักสิว่าจั่งใดเนาะ
<laughs>
ทางน้องน้ำฝนเพิ่นก็โอ
มื้อนี้สิ
ลูกสิบ่
้
เข้าไปกวดในเมืองพู้นแหล้วบ่
สำบายนะคะ ก็ไม่ซื่นนะก็ไปกวด
อืม
ซิโนพุ่นบ่
อืม
สนามไช
โอ้สิไซผู้
สนามไช
อืม
ออกไปพู้นทางเดียวกันกับทางเราสิ
เออพี่พี่มากินน้ำชา
โอ
ไปพู้นแหละ
พี่ลูกมากินน้ำชาพี่
้
เออ
เออพี่พี่มากินพี่ลูกหละพี่
ไปเอาไปเอากินน้ำเออเพิ่นอยากกินน้ำเย็นแต่แม่ใหญ่
เพิ่นอยากกิน
น้ำ
เพิ่นบ่
น้ำเย็น
มาให้แล้วพี่พี่มากินพี่ลูกหละ
ให้กิน
เป็นหวัด
แม่นๆๆ
ยังเป็นหวัดอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าไข้เด้บ่
อืม
อืม
สบายก็บ่ให้กินน้ำเย็น
แม่น
แม่นๆ
โอ
แม่น้
พี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้อง
อืม
ซั่นว่าเนาะ
โดย อ่า
โดยสู้ๆต่อไปเนาะ
มีแต่ว่า
อืม
อืม
ติดตามเรื่องราวข่าวๆของน้องน้ำฝนต่อไป
โดย เราก็
แม่น ทางเราก็
แม่น
โดย
มาอัปเดต
เราก็สิได้มาอัปเดตอาการของน้องเพิ่นเรื่อย
แม่น เพราะว่าดีขึ้น
โดย
ถ้าเราบ่เข้ามาอัปเดตนี่ก็ทางเพิ่นก็จะบ่รู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ให้เราติดตามเบิ่งว่าอาการน้องจั่งใด
ๆแม่น โดย
บางเทื่อมี FC ทางอื่นอยากเข้ามาสมทบค่าหืดค่ายาน้องเนาะ
อยากมาช่วยเหลือน้องนำ
แม่น อันนี้หาก็เข้ามาแต่ผู้เดียวนี่แม่นบ่
แม่น
โดย
เออ หากก็เข้ามาแต่ผู้เดียวนี่บางเทื่อเพิ่นก็สิขาดๆเขินๆแหน่บ่ทันว่าซั่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็ผู้เดียวหนึ่งมาเพิ่นก็เฮ็ดหลายเหตุการณ์คือกันเนาะเ
แม่น
อืม
พิ่นก็เฮ็ดค้าขายกินกับไรบัดนี้แหละทั้งว่าเฮามาถ่ายซี่บางเทื่อมีแบบว่าผู้อีดูสงสารทั้งครอบครัวน้องนี่เนาะอยากส่งอยากยื่นสมทบช่วยกันผู้
โดยโดย
โดย
ละเล็กน้อยๆอย่างค่าหืดค่ายาหรือว่าค่าอยู่ค่ากินในครอบครัวน้องน้ำผลเพิ่นนี่เนาะเนาะก็คือว่าน้องก็ได้รับภาระก็คือว่าเลี้ยงลูกเดียว
แม่น
แม่นครอบครัวน้องเพิ่นเอ่ออยู่เบิ่ง
แล้วก็อยู่กับยายอีก
โดย
ดูแลยายอีก
โดย
อ่า
เอ้าบัดเจ้าคันว่าเจ้าไปรักษาอยู่พุ่น
ไผสิอยู่นำยายให้ติ
ยายสิอยู่กับไผซะ
นำน้องนี่แหละ
เออน้องๆ
โอ
น้องอ้ยู่
น้องเราผู้นั้น
น้องสาวเจ้าก็อยู่นำ
โดย
โอ
อืม
หนึ่งมามันก็เฮาก็บ่อยากไปแล้วมันจำเป็นว่าซั่นซะเนาะ
้
แม่นแม่น
เราต้องไปรักษาเราแข็งแรงก่อน
โดย
อืมถ้าเราอยู่ไปซี้ก็อาการเราอาจสิทรุดหนักไปได้เนาะเพราะว่าหนึ่งมาเราบ่ได้รักษาสองมานี่เราก็สิอยู่กับแบบความทุกข์ความยากนั่นนะเนาะเรา
แม่น แบบ
โดย
แบบรักษาอยู่แต่ว่ารักษาแบบบ่ต่อเนื่อง
หาอยู่หากินไป บ่ต่อเนื่อง
แบบยาเบิดเป็น4-5มื้อคือน้องเว้ามื้อนี้แหละเนาะ
อืม
โดย
อืม
จั่งสิอ่าไปอีก
มันก็ เออ มันกินยาบ่ต่อเนื่อง หมอเพิ่นได้สั่งเนาะ
โดย
หมอบอกว่าให้กินยาเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนต่อเนื่องก็คือว่าเราก็บ่มีเงินไปเอาว่าซั่นนี่นะ
โดย
อืม
มันก็เลยเป็นขาดเนาะ กินยาบ่ทันกัน อาการน้องก็กำเริบขึ้นอีกเออ
แม่น
อืม
ก็คือว่าแหละเนาะ
สิได้น้องเพิ่นจั่งจ่อยผอมเนาะ
น้องก็ อืม จับหน้าบิดหลังหาเงินนำก็บ่ทัน
บ่มีอ่า สีสันเลย
อืมก็ช่วยนี่เนาะ
เออ
โดย
เพิ่นก็
ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนำ
แม
อ่าอ้าย่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
น แม่นเพิ่น
อืม
ที่อ่าส่งเงินมาช่วยเหลือทางน้องน้ำฝนค่าหืดค่ายาเนาะ
ได้ส่งได้ยื่น อืม
โดยก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะไปทางใดก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเนาะโดย
แม่น ค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยเนาะให้มีกำไร
โดยค้าขายง่ายมือก็ขอให้ร่ำให้รวย
แม่น
ขอให้
อืม
เพิ่น
ทานเงินก็ขอให้ได้เงินทานทองก็ขอให้ได้ทองเด้อ
ที่เพิ่นอีดูสงสารทางครอบครัวน้องน้ำฝนเพิ่น
โดย โดย
ทางเราก็ต่างหน้าเนาะ
แม่นทางสะแก้วก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้ กับทีมงานคือเก่าเนาะ
แม่นเป็น แม่น
โดย
โดย
ก็อัปเดตเรื่องราวคร่าวๆนำผลไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
แม่นว่าอาการ
แม่น
โดย
น้องดีขึ้นเนาะ
แล้วก็สิได้มาอัปเดตอยู่เรื่อยๆถ้าว่าแบบว่าได้ผ่านมาทางนี้ก็ได้แวะน้องเพิ่นอยู่
ระยะได้
ๆแม่น
เนาะ
คือว่าถ้า
ก็ บางทีเราก็บ่ได้มาเทื่อน้องเพิ่นบ่สบายเราก็แบบบ่กล้ามาแน่ย้านแบบว่าน้องเพิ่นนั่งเฮิงย้านเพิ่นเมื่อยเนาะ
แม่น
แม่นมันคือจั่งเช่นมื้อนี้แหละเนาะ
แม่น
โดย
ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้โอนเงินมาทางสาวแก้ว มาให้น้องน้ำฝนเป็นค่าอยู่ค่ายา
โดย
ว่าเราก็เข้ามาปึ๊บก็สิ มอบให้ปั๊บก็สิเมื่อปั๊บมันก็สิบ่แม่นเนาะเราก็
แม่น
แม่น
ต้องเก็บหลักฐานหรือว่าถ่ายคลิปที่ไปให้เพิ่นเบิ่ง
ต้องได้
สำหรับเพิ่นสิว่าเอ้าบ่ฮอดน้องเพิ่นได้ว่าได้เนาะ
ว่าซั่น เออ เนาะทางเราก็ขออนุญาตบัดคำทางน้องเพิ่นแล้วก็ขอถ่ายคลิปจัก10กว่านาทีพี่น้องเนาะ
โดย
แม่น
เพื่อว่าทางเราก็คือว่ารู้ๆกันแหละเนาะทางเราก็เฮ็ด YouTube พี่น้องอะเนาะถึงว่าเราถ่ายไปก็เพิ่นเข้าไปเบิ่ง
โดย
ก็ขอขอบมกขอบใจที่บ่ข้ามโฆษณาของทางทีมงานเราเนาะ
โดย
ที่บ่ข้ามโฆษณาก็เพื่อเป็นน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำมูกน้ำมันเราได้มาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็บ่มีก็คือว่าแหละก่อนสิได้มาก็ขายข้าวขายน้ำพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
โอ้ยลุงใหญ่เอ้ย
อันนี้ก็สิเว้าหลอดๆแล้วแหละ
เจ้าคือเว้าหล่อนคักแท้ลุงใหญ่บ่
อ้าว ความ
เดี๋ยว
โอ้
จริง
ยเอาความจริงมาเว้าเลยนี่
บ่เฮาเอาความจริงมาเว้าจั่งใดเพิ่นสิว่าเอ้าน้องบ่สบายอยู่คือพากันนั่งถ่ายน้องอยู่ซั้นเนาะ
เออ อืม
เฮาก็สิถ่ายแบบว่าอัปเดตแล้วก็ให้แบบว่าเพิ่นมาเบิ่งเฮาเฮาก็มีค่าขนมขนมค่าน้ำหมอกน้ำมันมามาหาน้องเพิ่นนี่เนาะ
เอ้ย
แม่น
อ่าจั่งใดเพราะว่าเฮาสิมานั่งถ่ายน้องอยู่น้องเจ็บน้องเป็นก็สิมานั่งถ่ายอยู่เพราะว่านะ
โดย โดยโดยโดย
อ่าเฮาก็อยากบอกแจ้งๆคือจั่งซี้เลย
มีโอ้ยลุงใหญ่เอาความจริงมาเว้าพี่น้องเอ้ย
อืมเอาความจริงมาเว้าเลยบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
ซั้นก็เข้ามาเบิ่งก็เฮาก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะอืมข้ามบ่
อืม
ไผข้ามก็ขอบมกขอบใจคือกัน
โดยโดย
ยังเข้ามาเบิ่งอยู่เด้เนาะ
โดย แม่น
อ่า
อะทางใดเราก็สิบ่รบกวนเวลา
ก็สิ บ่รบกวน
แม่น
น้องเนาะ
น้องแล้วเพราะว่าน้องก็สิ
ก็สิได้โจะไว้ส่ำ
โดยน้องเพิ่นก็
ไปแล้วเนาะ
นี้ก่อน
อ่า
สิได้ไปอ่าต่อยาเลยเนาะ
แม่นก็ให้น้องไป
โดย ๆ ๆ
โดย
กวดไปกาอ่าขอให้น้องหายจากพยาธินี่เนาะให้อยู่ดีมีแรง
อันเนาะ โดยขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อขอให้หายไวๆเนาะ
อ่าให้ ช่วงเซาไวๆ
โดย
โดย
อ่าสุดท้ายนี่ก็ทางเฮาก็ขอมก
อา
อ่า
ขอบใจ FC เข้ามาเบิ่งมาชมคือลุงใหญ่เว้าได้เนาะขอมกขอบใจหลายที่บ่ข้ามโฆษณาเฮา
เอ้า
อ่า
อืม
ขามเรื่อยแท้โฆษณานะ
สุดท้ายนี่ก็อ่าสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวว่า
อาสบายด
อ่าสบายดีเด้
สบายด
ีสบายดีเนาะ
อ
ี
โดย